รู้ลมหายใจก็แค่เราเดินไปก็เอาสติอยู่กับปัจจุบันอย่าไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมา
ขาชา
หรือไปอยู่กับอนาคต เช่นเราจะเดินอย่างเงี้ย เราก็เดินไปแล้วก็รู้ลมหายใจของเรา เช่นเอาจิตไว้ที่จมูกก็ได้หรือจิตไว้ที่ท้อง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความรู้สึก
ขนมขาชา
นะเอาความรู้สึกที่จมูกก็เบื้องต้นก็ฝึกไป ขอให้ได้ทำอย่างนี้เป็นประจำ เราจะมีสติที่เกิดความตั้งมั่น และเมื่อสติเกิดความตั้งมั่นแล้วเราจะเกิดความสงบ
คนก็กินเยอะ
เกิดความร่มเย็นในทางจิตใจ กิเลสทั้งหลายก็จะไม่เข้ามาครอบงำ เราจะเห็นว่า คนปกติทั่วไปนั้นก็จะไม่ได้เอา จิตนั้นอยู่กับปัจจุบัน แต่เอาจิตนั้นไปอยู่กับอดีตมั่ง หรือไปอยู่กับอนาคตกังวลว่า เออเราจะเดินทางกลับกรุงเทพอย่างไร
ก็ขนมขาชา
มีงานที่จะต้องรองรับอย่างไร จากที่เราจะเอาจิตอยู่กับปัจจุบันที่เรามาอินเดียเนี่ย ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้ เป็นมหาบุญกุศลเกิดขึ้นกับพวกเราทันที เพราะว่าเรามีสติอยู่กับปัจจุบันกับการที่เรากำลังมา ตามรอยแห่งองค์พระศาสดานะเราจะเห็นว่าเมื่อจิตเกิดความสงบ
โบราณ
เราจะเกิดปัญญา เป็นปัญญาที่รู้เห็นด้วยตนเอง เช่น ปัญญาในการรู้หลักธรรมหรือปัญญารู้ว่า สิ่งที่เรามาอินเดียเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็น